สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกชาวสนุกออนไลน์ทุกท่าน ตอนนี้นะครับ ผมจะพูดถึงการโอนเงินให้กับ เพื่อนสมาชิกคนอื่นๆ รหัสอื่นๆนะครับ รวมทั้งการ แอดชื่อ ของสมาชิกที่เราจะโอนเงินให้นะครับ เราต้องมาที่เมนูโอนเงินครับ กรณีนี้เราจะโอนไปที่บัญชีสมาชิกอื่น ถ้าสังเกตให้ดีนะครับ คลิกเข้าไปครับ ตรงกระเป๋าเงินเราจะต้องมีซะก่อนนะครับ การโอนเงินนี่นะครับ ไม่สามารถโอนเงินจากกระเป๋าขายให้กับสมาชิกอื่นได้นะครับ จะโอนเงินได้เฉพาะโอนเงินในกระเป๋าเงินของเราเท่านั้นนะครับ และเวลาถ้าเกิดสมาชิกอื่นจะโอนเงินให้เรา ก็จะโอนเงินจากกระเป๋าเงินของเขามาเข้ากระเป๋าเงินของเราเท่านั้นนะครับ เอาละครับ ทีนี้กรณีที่ถ้าหากว่าสมาชิก ที่ท่านจะโอนเงินให้นั้น มีการเพิ่มชื่อเอาไว้แล้วนะครับ เราก็สามารถมาเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ ใส่รหัสสมาชิกแล้วก็เลือกชื่อที่เราจะโอนนะครับ ใส่จำนวนเงินที่ต้องการจะโอน นะครับ ขอเช็คนิดหนึ่งครับว่าเขาโอนเงินมาเท่าไหร่ เอาละครับ ใส่จำนวนเงินที่ต้องการจะโอนนะครับ กรอกรหัสผ่านของกระเป๋าเงิน และกรอกเลขท้ายบัตรประจำตัว ของเรา หกหลัก หกตัวท้ายของบัตรประชาชนของเรานะครับ อย่ากรอกผิดนะครับ หกตัวท้ายบัตรประชาชนในที่นี้ไม่ใช่หกตัวท้ายบัตรประชาชนของผู้รับโอนนะครับ เสร็จแล้วกดโอนเงินเลยครับ ผมโอนไป สองพัน นะครับ แล้วก็กดยืนยันครับ ทำรายการโอนสำเร็จ เห็นไหมครับ เรียบร้อยนะครับ ก็โอนไป สองพัน ก็เหลืออยู่ประมาณ แปดพัน ทีนี้มาดูสมาชิก ถ้าเกิดว่ายังไม่มีชื่ออยู่ ใน ในรายชื่อของผู้รับโอนเงินของเรานะครับ เราจะต้องทำการเพิ่มชื่อครับ กรณีนี้ผมจะเพิ่มชื่อของคุณนัทเข้าไปนะครับ ซึ่งคุณนัทผมรู้รหัสแล้วคือ สี่สี่เก้าหกห้า นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ เรามาเพิ่มสมาชิกผู้รับโอนกัน ใส่รหัสครับ รอสักครู่ นะครับรอสักครู่จะขึ้นชื่อของสมาชิกอ่าครับผม อ่าถ้ารอเรารู้สึกว่ามาช้าเราก็มาคลิกในช่องนี้เลยนะครับ คุณณัฐปันศรีสุธีพัฒน์เป็นอันว่าถูกต้องนะครับ และเราก็จะต้องกรอก หกตัวท้ายบัตรประชาชนของเรานะครับของผู้โอนก็คือเรานะครับ คลิกยืนยัน รหัส โอ ที พี ต่อไปนะครับท่านอาจจะต้องกรอกรหัส โอ ที พี เหมือนแบงค์นะครับแต่ในเบื้องต้นณขณะนี้นะครับรหัส โอ ที พี ยังไม่ต้องกรอก สามารถคลิกยืนยันได้เลยครับ เรียบร้อยนะครับสังเกตไหมครับชื่อผู้ที่เราจะโอนมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เมื่อมาอยู่แล้วเราก็สามารถโอนเงินได้เลย โดยการคลิกตรงนี้ หรือมาคลิกที่นี่ แล้วก็คลิกบัญชีสมาชิกอื่นก็ได้ นะครับ เอาละครับก็เลือกรหัส และเลือกชื่อที่เราจะโอนนะครับ จำนวนเงินที่ต้องการจะโอนเหมือนเดิมเลยครับ กรอกรหัสผ่านกระเป๋าเงินของเราครับ และอย่าลืมกรอกหกตัวท้ายบัตรประชาชนของเราหรือของผู้โอนนะครับ แล้วก็คลิกที่โอนเงิน นะครับระบบก็จะ ขึ้นข้อความให้เรายืนยันให้เราตรวจสอบว่าเราจะโอนเงินไปหาสมาชิกคนนี้จริงหรือไม่นะครับจำนวนที่ต้องการโอนนั้นถูกต้องหรือไม่ถ้าหากว่าถูกต้องแล้วคลิกยืนยันเลยครับ เห็นไหมครับจำนวนเงินของของผมก็เหลือ หกพันยี่สิบ บาททำรายการโอนสำเร็จ เราสามารถดูได้นะครับว่าเราโอนให้ใครบ้าง โดยดูจากรายการเดินบัญชี รายการโอนเงิน เห็นไหมครับ โอนให้กับเลขที่ใดก็จะแจ้งหมดเลยนะครับ โอนเมื่อวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรพศอะไรนะครับเวลาเท่าไหร่ แจ้งหมดเลยครับ สำหรับในเรื่องการโอนเงินก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณมากครับ